สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับ ไปส่งยีหลามาหน้ามาแล้วพี่น้อง ไปส่งมาแล้วค่ะก่อนสิมีอากาศ มานั่งเด่นมุมเก่ามุมเดิมนะเดี๋ยวเบิ่งสะพานมีความสุข สาวมนต์ก็ว่าเลี้ยวเบิ่งไปเห็นฝั่งลาวก็ชื่นใจว่าซั่นพี่น้อง ข้อยก็ชื่นใจคือกันเห็นเพื่อนบ้านเฮาเนาะพี่น้องมองจากมุมนี้ไปมันเห็นคักแท้เด้ เห็นเฮียนเห็นซ่านเขาเจ้าเวลาเขาเจ้าเปิดเพลงดังฮอดผีเลยเด้ ได้ยินเมื่อนั้นพาแม่หมอนไปนั่งกินข้าวเนาะเขาเจ้าจัดงานนี่ยังบุยฟังเรา <laughs> สนั่นหวั่นไหวปานบ้านเดียวกันพี่น้องเอามื้อนี้ก็เป็นวันแห่งความรักเด้อพี่น้องเด้อวัน14กุมภาพันธ์ วันที่คนทั่วโลกต้อง ก็ฮักกันคู่มืออยู่แล้วล่ะแต่ว่า มื้อนี้ก็เป็น เพิ่นเฮ็ดวันแห่งความรักขึ้นมาเนาะก็ต้องยิ่งรักมากกว่าเดิมบ่พี่น้อง รักมากก็ทุกวันอีกเนาะซุมื้อก็มักฮักกันอยู่แล้วมื้อนี้ก็ฮักกันแพงกันกว่าเก่าเด้อพี่น้องเพราะว่าที่ฮักเพื่อนฮักฝูงฮักครูบาอาจารย์ฮักเจ้าหน้าที่ต่างๆ ฮักคนในสังคมรวมโลกเพื่อนฝูง เพื่อนวัยทำงานเพื่อนเรียน เพื่อนสมัยเด็กเพื่อนหยังก็ฮักแพงกันไปหมดคำว่าความฮักบ่ได้จำกัดแค่ว่าหนุ่มสาวเด้อพี่น้องฮักพ่อฮักแม่ฮักพี่ฮักน้องฮักญาติฮักผัวฮักลูก คำว่าความฮักพี่น้องแต่ว่าความฮักของคนคืออิหยังเขาก็ บ่สามารถรู้ได้ความคิดของไผของมัน บางคนก็ความรักคือการให้ บางคนก็ความรักคือความเสียสละ ความรักคือเห็นคนที่เรารักมีความสุขก็แตกต่างกันออกไปเป็นสิ่งละเอียดอ่อนคือว่าแล้วเนาะ เป็นวันหนึ่งที่บ่าวเพชรน่ะ อยาก บอกฮักคนทั้งโลกโอเคนะพี่น้องเฮ้ยเว้าแบบมีสาระเดี๋ยวมันพี่น้อง เอาวันนี้ก็เข้าเรียงเข้าเล่ากันพี่น้องก็มีมาเว้ามาว่าคือเก่าน่ะแต่ว่ามีคอมเมนต์หนึ่งข่อยบอกไปเพราะว่า ใส่น้ำเสียงที่บ่ไพเราะปานใด เขามาก็มาเว้าพาดพิงบ้านเช่าที่ข่อยเช่าเพิ่นอยู่นำว่าดูถูกดูแคลน เขาพากันวันแห่งความรักเจ้าของสร้างอีเมลมาได้ชั่วโมงกว่า2 ชั่วโมง เขามาเว้าเขาว่าข่อยไปกินข้าวกินน้ำกับน้องม่อนอยู่อั่น โรบินสันเมื่อวานนี่ อันนาน ไปเฮ็ดธุระแล้วไปซื้อของเขาเฮียนนะพี่น้องเล็กๆน้อยๆก็เลยหิวข้าวก็เลยพาเขาไปนั่งกินข้าว ซื้อของเกี่ยวกับไปโรงเรียนให้น้องมาหน้าล่ะซื้อนั่นซื้อนี่ให้เพิ่น วันนี้กันนั้นแม่มันเลยว่าหิวข้าวพอดีร้านตำบักหุ่งเพิ่นทันได้ปิดไปช่วงแลงเด้ ก็เลยถามว่าร้านนี้ปิดไปครับบ่ยังขายอยู่จ้าว่านั่นร้านตำมั่วตำเมียงอะน่ะ เลยเข้าไปนั่งกิน เพิ่นก็ว่าบัดแม่มอนมาบ่เห็นพาแม่ไปนั่งกิน เพิ่นว่าน้องม่อนนี่ฮักบ่าวเพชรหลายก็ฮักแม่ตัวเองเพิ่นว่านะเพิ่นคิดไปเองเออเองเพิ่นนะเอาเนาะก็สิอ่านคอมเมนต์เพิ่นให้ฟังเพิ่นที่เขาจำมาในหัวข่อยเนาะ คอมเมนต์เพิ่นว่าจั่งซี้เพิ่นพิมพ์มานะแต่ว่ามันใส่คำม่วนๆข้อยก็เลยต้องบอกเพิ่นไปเป็นคนเป็นเมลที่สร้างมาใหม่อีกเด้พี่น้อง เวลาแม่มาอยู่ด้วยเนี่ย ไม่เห็นพาแม่ไปหากินของอร่อยเลย พอแม่กลับไปปุ๊บ พาผัวพาลูกมานั่งกินของอร่อยๆราคาแพง ส่วนแม่นี่ให้นั่งจ้ำปลาแดก ให้นั่งกินอะไรในห้องครัวแคบๆดูสกปรกคนว่านะพี่น้องนะ เพิ่นเว้าแบบเว้าเหยียดหยามเว้าใส่เลยเด้เว้าพาดพิงไปหมดพี่น้อง ให้แม่ไปนั่งอยู่แต่ในห้องครัวแคบๆดูสกปรกคนว่านะ ความหมายก็คือว่าผู้ข่อยกับน้องมนต์ก็เศร้าได้แค่นี้แหละ ปัญญาบ่มีอีกแล้วล่ะสิไปหาอยู่เฮียนหลังดีๆคือเก่า เอาแต่ข่อยอยู่ในบ่อกุ้งตะกี้ก็หังหลังน้อยข่อยก็อยู่ได้มีความสุขกันสิเว้านะ ข่อยก็อยากบอกได้เลยว่า เมื่อวานนี้น้องมนต์นะบ่แม่นว่าสิมาว่าเราฮักข่อยหลายกว่าแม่ฮักแม่หลายกว่า เขาจริงๆแล้วชีวิตจริงเขาต้องฮักแม่หลายกว่าข่อย
บอกมันนำ อาหารอีหยังที่ว่าดีนะตำบักหุ่งทอดไก่แกงเห็ดน่ะบอกอาหารดีนะ บอกมันนำมันตาบอดหรือมันมึงดูหรือมันใจบอดมันบ่เบิ่งกูไปนั่งกินอาหารดีๆอาหารหรูๆว่าซั่น
กินอยู่เฮียนดีกว่าอีกเด้อยู่เฮียนมีทั้งหอยแครงมีทั้งปูม้า มีทั้งอิหยังซื้อสู่แม่กินน่ะนะ แต่ว่าอันไปนั่งกินมันตำบักฮุงกับทอดปีกไก่5 อันแล้วก็แกงเห็ดซื่อๆพี่น้อง
อาหารหรู
หรือว่าแค่นั่งในห้างบ่ มันบังเอิญบ่ค่อยหิวเขาบ่ก็เลยเขากิน
บอกมันนำแน่บอกมันนำแน่
เมื่อบ่ได้คิดไปถึงกับขนาดว่าสิว่าไปกินอาหารดีบ่แม่ไปกินโอ้ยขอแต่แม่เรากินเนาะ แล้วเท่าแม่นี่เราก็เป็นคนพี่น้องก็ต้องรู้ว่าเราก็เฮ็ดช่องเฮ็ดคลิปคือกัน ต่อให้ลูกพาไปกินยังไงเราก็ซื้อของเรามากินไม่เฮ็ดคลิปเราคือเก่า เห็นบ่ยกกรณีมื้อนั้นน่ะน้องมนต์ซื้อหอยแครงมาเป็นกิโล มานี้แล้วก็เอ้ยแม่ก็ดีซื้อหอยแครงคือเก่าเฮาก็ห้ามเราบ่ได้เด้เอาแม่สิซื้อไปเฮ็ดคลิปข่อยนะแล้วก็ยังซื้อมากินอีกเห็นบ่
เฮ็ดคลิปให้สู้เขาไปเบิ่งพอสู้ได้มีช่องด่ากูไง กูก็ปล่อยโอกาสนะกูบ่ได้ว่าให้สู้ด่าในช่องแม่กูละเต็มอยู่นะ
แล้ววันนี้ คือยังมื้อนั้นน่ะเฒ่าแม่อันลูกสาวก็อยากให้แม่นี่ได้กินกุ้ง ว่าแม่เอ้ยคันเจ้าสิกินกุ้งเจ้าก็บ่ซื้ออยู่ทางไทยไปมันจังอัน คันสิเว้าอีหลีมันก็วัตถุดิบมันมามันก็อยู่ลาวก็มีอยู่ไทยก็มีแต่ก็อยากให้แม่ได้สดๆเนาะ แล้วก็ขี้คร้านถือความหมายแล้วก็ไปซื้ออยู่ลาว ก็มีคนเขามาเว้าว่า ดูสิ ขนาดว่าแม่มาอยู่ไทยแทนที่จะซื้อให้แม่เอาไปกินที่บ้านโน่นนี่ ก็ต้องให้แม่กลับไปซื้อเองอยู่ลาว
เอาเราซื้อเราก็ไปสู่ลูกเรากิน กูได้กินนำบ่จ้ะ ลูกเราบัดทุกคนกูได้กินนำเราบ่ ฮะกูสิถามสูดูสูอย่าลำเอียงกับกูนะ แม่กูซื้อไปแล้วก็ไปสู่ลูกเรากินได้ลูกเราหลายคน
แล้วก็ไปถ่ายคลิปเราอีก
เอ้า กูได้กินนะแม่กูบอกกูบ่ได้กินแน่ถ้ากูสิเว้าคืน
แล้วค่อยสิเว้าให้ฟังเด้อ
แล้วจำเป็นหยังสิมีแต่กูซื้อละบาดนี้ ยายหมอนบ่ได้มีลูกผู้เดียวนะ เอออีพวกเหี้ยนี่เด้บัดนี้กูสูนแล้วเหี้ยลีนะพวกมึงนี่
เพิ่นก็สิเว้าให้ฟังเด้อพี่น้องลองคิดถึงความเป็นจริงเนาะว่า หนึ่ง น้องมนต์ลาวก็ต้องเก็บเงินเพื่อมาซื้อวัตถุดิบ
แล้วแต่กู กูสิซื้อหยังก็เรื่องของกู สูอย่ามาออกคำสั่งกับกูอยู่นี่ กูจะให้ไผกินก็เรื่องของกู เงินกู กูบ่ซื้อแล้วก็แล้ว สูอย่ามาออกคำสั่ง สูบ่ได้มาหาให้กู สูบ่ได้โอนมาให้กู สูบ่ได้แม่นว่าสูโอนมาให้กูแล้วกูบ่ซื้อให้แม่กูแดกแบบนั้น สูจังเว้าให้กูได้ อันนี้เงินกู กูสิซื้อหรือบ่ซื้อก็ได้ เออ สูบ่มีสิทธิ์สิมาสั่งกูให้กูซื้อผู้นั้น ผู้นั้นมาหากู กูต้องซื้อให้กิน ผู้นี้มาหากู กูต้องเป็นคนซื้อ แล้วคนอื่นมาหากูนะ คือสูคือบ่บอกเขาซื้อให้กูแดกแน่ สูคือบ่บอกแน่ เออ กูไม่มีตายแต่มาบอกแต่ครอบครัวกูนี่ โอ้ย บักกูเว้าคืน บักกูเว้าบ่ม่วน อีพวกเหี้ย
แล้ววันนี้คิดเบิ่งแน่เนาะ นางมนต์แล้วกัน ผู้เจ้าก็รู้สถานการณ์ผู้ข่อยอยู่ คันสิเว้า คิดเบิ่งเจผู้ข่อยซื้อทั้งกินในช่องผู้ข่อย แล้วก็สิไปซื้อให้แม่กินถ่ายลงช่องลาวอีก น้องมาก็สิซื้อให้น้องกินถ่ายลงช่องน้องอีก สมมุติพี่น้อง
เขาบ่เป็นจังซั่นดอกครอบครัว
บ่ เขาก็บ่เป็นในแต่คนที่เว้า
มีแต่พวกมึงมันมายากนำนะ
เออ
ครอบครัวกูน่ะเขารู้ดีว่าแนวใดการใช้จ่ายแบบใดแบบใด แม่กูลาวแฮงเกรงใจลูกเต้า ลาวแฮงบ่อยากรบกวน เออ อันใดเราซื้อได้เราก็ซื้อ ลำพังปากผู้เดียวเราน่ะ
แม่กับน้องเขาก็บ่ได้เป็นหรอก คนพิมพ์เนี่ยเป็น ลำเอียงขึ้นมาแน่ คันเว้าขึ้นใส่คำว่า ให้แม่ไปนั่งกินในห้อง อันเช่าห้องถ่ายได้แต่ห้องครัวไม่รู้กลัวอะไร ความหมายเป็นห้องครัวแคบๆ ดู
ก็สูฮู้จักเบิดละเด้ สูสิให้กูถ่ายให้หยังล่ะ สูเก่ง
เออ ไปทำบ้านเขาสกปรก เอาไปอีกเดี๋ยว
ถ้าแน่จริงสูก็เข้ามาถ่ายละ เข้าไปถ่ายทุกซอกทุกมุมก็คือสูจะเห็น สูข้ามฮั้วนะ เข้าไปในเฮือนกูนั่น เออ ให้บักเด็กน้อยกัดขาสูนั่น
สิ่งที่ข่อยบ่อยากถ่ายบ้านเพิ่น เพราะว่าข่อยบ่อยากให้ออกจาก
อยากเห็นเด้ อยากเห็นว่ามีหยังแหน่ในเฮือนในซาน อยากเห็น
ข่อยบ่ถ่ายแล้ว
อยากสารแหน่
มันบ่แม่นบ้านข่อยพร้อม
อยากเห็นเด้ พวกเสือก เห็นแต่ข้างนอกหั่นแหละ บ่มีปัญญาเข้าไปข้างในดอก
อย่าลืมว่ามันบ่แม่นบ้านข่อยนำเด้ มีเอฟซีอยู่บางคนมันก็ว่า ทำไมไม่ถ่ายเลย เพราะเขาเห็นหมดแล้ว เอ้า เขาเห็นก็ซ่างแล้ว
เห็นก็ซ่างแล้ว เห็นแต่ข้างนอก
เออ
เวียนข้างใน ข้างในก็เห็นแต่เวลาเขาเจ้าโพสต์อันให้คนเช่าหั่นแหละ เห็นแค่นั้นแหละ
เออ ไปแคปเอาหม่อง
เขาเจ้าโพสต์ให้คน
เช่า มันบ่แม่นแนวเด้อพี่น้อง มันบ่แม่นเฮือนข่อย ขอบ่ถ่ายเลยล่ะ ข่อยขอโทษพี่น้องหลายๆ ข่อยจะถ่ายแต่แถวห้องครัวข่อยนั่นล่ะ
มึงเอ้ย มึงบ่ต้องเอิ้นบักตาบอีเปอีคกดอก มึงบ่ต้องเอิ้นดอก ถ้ามึงเก่งนะ ถ้ามึงมีเงินหลายปานนั้น มึงเอิ้นโลด
เอิ้นเพชรศรีขอดเขตโลดว่าติ
เออ มึงเฮ็ดเบิ่ง
คันบ่เกรงกลัวกฎหมายแล้วเนาะ
เอาเฮ็ดโลดเลย กูบ่ได้เฮ็ดหยังสูดอก กูอยากเบิ่ง ถ้าสูเก่งจริง กูบ่ได้แจ้งจับสูดอก กูบ่ไปหาให้เสียเวลากับสูอีก แล้วแต่สูสิเฮ็ด บ่ต้องย้านดอกว่ากูสิฟ้องสูนะ ค่าฟ้องกูก็บ่ฟ้องดอก กูบ่อยากมีเงินจ่าย
กูบ่มีเงิน
จ่ายค่าทนาย
สิเว้าอีหลีขาด กฎหมายเมืองเฮา เฮาต้องให้เกียรติมัน
บ่อยากเสียเวลา เออ
สร้างมาชั่วโมงเดียว 2 ชั่วโมงพี่น้อง อยากเว้าหลายเนาะ เขามาเว้า ว่าถ้าข้อยกับน้องมนต์โพสต์คลิปไปกินข้าวอยู่ห้างปั๊บ เข้ามาเลยเด้พี่น้อง ถ้าอันใดเว้าม่วน เว้าแบบว่ามันไพเราะดี ข้อยก็เอาไว้ให้พี่น้องอ่าน แต่อันใดขึ้นเว้าแบบลวนลามไปถึงบ้านเช่าบ้านพักเพิ่น ข้อยก็ลบถิ่มเลยพี่น้อง ข้อย
มันสิลามก็เรื่องของมันนะ ผิดก็แม่นมัน บ่แม่นเฮา
แม่น เขาก็อยากเว้าให้เพิ่นนี่แหละ ของเพิ่นเนาะ ว่าของเฮา สิเว้าก้าวไปมาในห้องครัวห้องหยังแคบๆ ดูแล้ว ไปทำเขาสกปรกอีก เว้าไปเนี่ยดูสกปรกอยู่แล้วนะ เพิ่นเว้าไปนะ คลิปนี้ก็มาเว้าเรื่องเนี่ย ผู้ข่อยไปนั่งกินข้าวนะพี่น้อง
อาหารหรู
อาหารหรูว่าซั่น แล้วก็วันนี้ก็วันแห่งความรัก ให้ฮักกันแพงกันเด้อพี่น้อง ทั่วประเทศเฮานี่ก็ได้ เอา สำหรับคลิปนี้ลาก่อน สวัสดีครับ